กลับมาอยู่กับ Bird on SKA นะคะ วันนี้จะมาเล่น Minecraft นะคะ เอาเมืองไหนดีอ่ะ เอาเป็นว่าเข้าเมืองใหม่เลยแล้วกันนะคะ โอ้มาเกิดที่ไหนเนี่ยไป โอ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะหาขนแกะก่อนนะคะ แกะต้องหาแกะก่อน แม่สิไม่หาแกะต้องตัดไม้ ถ้าพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ต้นไม้อะไรเนี่ย มันคงไม่ใช่โอ๊กใช่ไหม ทำไมมันใหญ่จัง ตัดทีนี่คือคุ้มอ่ะ โอเค อ้าว นี่มัน dark oak โอ้โห dark oak อะไรมาเกิดที่ไมโอ๊ก เออช่างเถอะ แกะจ้าแกะ แกะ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 แล้ว สองตัวเลยสองตัวเลยไอ้ เฮ้ยไอ้ไอ้แกะแกะ ได้ขนแกะมาแล้ว เฮ้ย ต้องหาแกะอีกตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็จะได้เตียงแล้ว โอ้ย ว่าหายไปไหนแล้ว อย่างนี้ ไปยังเอา ไกลไกล สงสัยคืนแรกเราต้องนอนค่ะ ตอนนี้ต้องหาอาหารก่อน ต้องหา อะไรแล้ว ต้องไปหาแกะอีกตัวหนึ่งอะค่ะ เอาหิวเหรอ ถ้างั้นถ้าเดี๋ยวเจอแกะแล้วมา ถ่ายอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาแล้วนะคะ เจอแกะแล้วนะคะ
วันนี้เล่นด้วยกันเหรอ เอ้าน้องกล้องไม่ได้เล่น อะไรจุจุจ๋าจ๋าอะไรกัน วางแผนอะไรไว้
เมื่อกี้มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ พ่อมาคุย <laughs> ตอนนี้ก็ได้ค่ะนะคะ อุ้ย
เพิ่งลงเมื่อซีที่แล้วมีคนดู1คน
พี่ลง YouTube อยู่พี่ลง YouTube อยู่ ปะตะกี้นี้มีเสียงต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เตียงมาแล้ว เย้ เดี๋ยวครับเป็น ขวานแล้วกันนะ ตอนนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องกำลังดู YouTube อยู่ ตัดไม้ต่อค่ะ เราจะสร้างบ้านเป็นไม้โอ๊กไม่เอาไม้ขาวค่ะ โอเค พระอาทิตย์ยังเนี่ย มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยอะค่ะ ตอนนี้หิวมากเลยค่ะ ต้องขุดดินอยู่แล้ว ตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวขอครับ ที่ขุดหน่อยนะ อ้าวกดผิด ที่ขุดหนึ่งอัน อ้าวกดผิดอีก โอเคเราจะอยู่ใต้ดินก่อนนะคะ โอ้ยทอยก็ยังไม่มีต้องขุดหินเอาละค่ะ เอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น เอ้ย ต้องลง นี่ดินนี่นะ ถอย ฉัน ขอตัวไปหา ของในถ้ำหน่อยนะคะถ้ำนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ เดี๋ยวขอเอ้ยเดี๋ยวก่อน ก็ผิดอ่ะ เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวขอไปหาของก่อนนะ เดี๋ยวหาของเสร็จแล้วเดี๋ยวมานะคะ กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปหานานมากเลยอะได้มาเท่านี้ นะจะมาทำทอสนะคะ นี่ไง โอเคได้ทอสแล้วนะคะ ไปปักข้างล่างกันเลย ชึบ ชึบ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ โอ้ยมืด เดี๋ยวขอปักไฟก่อนนะคะ
ที่ใช้ชื่อนี้ เรื่องฮานาโกะซังนั้นแพร่หลายเป็นอันมาก จนกลายเป็นตำนานพื้นบ้าน เด็กนักเรียนมักพากันเล่นเรียกหาคุณฮานาโกะเพื่อวัดความกล้าหาญหรือรับน้องใหม่ คุณฮานาโกะไม่ได้นั่งรออยู่ในห้องน้ำ เธอ จะมาเราเรียกหาเธอเท่านั้น
โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ นอนกันนะคะนี่อาจจะมืดแล้วนะคะ
เรื่องเล่าของฮานาโกะซังนั้นมีมากมาย
นอนเตียงนอน เอ้ยเดี๋ยวคุณเข้าไปดีกว่า
เล่าขานกันไปต่างๆนานา ต่างกันหลายพื้นที่ บางที่ก็บอกว่า
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่ามืดยัง เอ้ยยังไม่มืดนี่คะ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนอึ๊บ
ในจังหวัดยามางาตะลือกันว่า ถ้าได้ยินคุณฮานาโกะตอบ แล้วเปิดประตูเข้าไป จะพบตุ๊กแกสามหัวเลียนเสียงเด็กผู้หญิง ทันใดนั้นสัตว์นั้นก็จะจับคนเปิดประตูเข้าไปกินเสีย ส่วนในจังหวัด
สร้างเอ้ย กดผิดอีกแล้ว
ถ้าเรียกฮานาโกะซังแล้ว
เดี๋ยวจะเอามาแบบเอามาเผาเนื้อนะคะ
มาจากช่องประตู ฉุดดึงผู้เรียกเข้าไปในโรง
เผาเนื้อแกะก่อน โอเค ระหว่างนี้จะมาขุดเหมืองรอนะคะ
วะนั้นจะเล่าว่า ถ้าเรียกฮานาโกะซังแล้ว จะมีมือเปื้อนเลือดยื่นออกมาจากห้องน้ำเลือดจะไหลเปรอะเปื้อนปรากฏเป็นด่างดวงในบริเวณนั้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องล่ำลือถึงเชื้อราฮานาโกะที่สามารถติดทุกๆคนที่นั่งคุกเข่าในสนามเด็กเล่น การติดเชื้อจะทำให้เป็นโรคผิวหนัง
โอ้ยเจอถ้ำค่ะ ตอนนี้เราจะยังไม่ไปในถ้ำนะคะ
นายนั่งคุกเข่านะ
ต้องคงขุดแล้วเดี๋ยวจะตายค่ะ เดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ ต้องทำเป็น pickaxe เหล็กก่อนนะคะ
ซังนั้น
อ้าวก็ผิดอ้าว
ง่ายมาก
พังสักทีสิ
ห่างจาก
เออยังไม่พัง ขุดอีกสักนิดนึงจะได้พังนะคะ ฟืบพังยังไม่พังอีก
ข่าวลืออ้างว่า
โอ้ยยังไงจะพัง
ให้ฮานาโกะ
ก่อนนะคะ
หายตัวจากไปได้
เฮ้ย
ด้วยการโชว์ข้อสอบที่ได้คะแนน
ฟืบพัง พังแล้ว โอเค
ได้เกรดดีเธอก็จะหายตัวไปใน
อึ๊บ อ่า
เรื่องเล่า
โอเค อ้าว ทุบท้อเฉยเลย
ตำนานเรื่อยมา
ดีน่าจะมาลง ลงไปในถ้ำมาตะกี้นี้นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย